ข้ามไป
ไปราคาอูเป็นเนี่ย
ข้ามนะเห็นข้ามเข้าซอกเข้าซอกแล้ว
เข้าซอกตรงไป
มันอยู่ซอกเล็ก
กูไปทางร้านเสื้อผ้านะ
เข้าซอกเล็กผมไม่เห็นนะไม่เห็นนะต่อ
เข้าไปจับเข้าซอกเข้าซอก
จนจนจนซอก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 
ชนดิชนดิ
ด้านไหนด้านไหนออกนะกระดาษได้ได้ได้
ข้างกระดาษกลาง
เอ่อไปตึกปูนตึกปูนตึกปูนหลังกระดาษ กองปูนปูนแตกตึกปูนใหญ่ ตึกปูนใหญ่ตรงไป ตรงไปตรงไปตรงไป เลี้ยวขวาหลังตึกแดงรถเสียหลัก
ชนชนชนหลังแดงหลังแดง
พังพังพัง
มันล่วงมันล่วงมันล่วง
โวยอะไรกูไม่โง่ครับล็อกรถเป็นครับโง่ไม่เหมือนพี่มึงอ่ะ
เอาศพเนี่ย
โง่อะไรวะกระจอก
มาเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้บุ๊กบุ๊กไอ้บุ๊กไอ้บุ๊กไอ้บุ๊กหอนอยู่หอยไอ้บุ๊กบุ๊กนะ
อันนี้ตัวหลุดประจำแก๊งนะครับ
หลุดอีกแล้วมันหลุดอีกแล้ว
อุ้มไปอุ้มไปอุ้มไป
มันหลุดอีกแล้วเหรอ
ดูรถไม่หลุดปะ รถหลุดนะรถหลุดนะรถหลุดนะ รถหลุดนะเอากล่องซ่อมมาซ่อมได้รถหลุดนะ
เรามีใครขับเบนซ์ดำไหม
รถมันหลุดเอามั่งเลย
เรามีใครขับเบนซ์ดำไหมพี่
เขาตลอตาย
เฮ้ยมึงใครไม่มีรถขับมาเอาพอร์ตฟ้าไม่ขับได้นะ เฮ้ยที่เหลือหาต่อดิหาต่อเลยในเมืองอะหาต่อดิ ไอ้ไข่ชิวย่าน้อง ไอ้บุ๊ไอ้พี่ห่อเพิ่มไปแล้วพี่ห่อเพิ่มไปเคนึงละ
ตำรวจนี่มันหลุดป่ะตำรวจมันหลุดรถอ่ะ ตอนเนี้ย
ไอ้การ์ดไอ้การ์ดมาหากูดิไอ้การ์ดมาหากูดิ
ไอ้กูได้น้องมาแล้วเพื่อน
ตำรวจหลุดไปไปไปเจไป ตำรวจคันนึง
ไอ้การ์ดมาหาพี่ที่กระดาษเรากระดาษเรากระดาษ
มึงมึงมาช่วยมันหน่อยดิไอ้เจมึงขี่ไปเดี๋ยวกูตัดให้มึงขี่ไป
พี่ผมเอารถมาไปแต่งจริงได้ปะ
ได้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 น้องได้ได้ ไอ้ไอ้การ์ดมาไอ้การ์ดมากระดาษเราการ์ดมากระดาษเราเก็บรถเลยเก็บรถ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 
อันนี้อันนี้เพื่อนเราหรือว่าเจไปไหนต่อมึงพูด
ไอ้กู
อันนี้เพื่อนศพเหรอพี่
ใช่
โอ้โหตำรวจแม่งมา
ไม่คุยกันเลยเหรอ
ไม่ตำรวจมึงไอ้ตรงตรงหลังหลังตึกแดงมึงสกัดตำรวจดิเราได้รถหลุดเนี่ยมันได้รถหลุดเนี่ย หลังตึกแดงอ่ะ
แลมโบมานะแลมโบมาแลมโบมา
แล้วแล้วแล้วสกัดได้คันหนึ่งเลยสกัดได้คันหนึ่งสกัดอีกสกัดอีกนั่นแหละ สกัดให้หมดเลยรถตำรวจอ่ะ อยู่ไหนมึงหลุด
แลนเขียวแลนเขียวแลนเขียวนะ
พอร์ตบ้าอยู่เนี่ย บ้าไปอุ้ยไม่ได้ขับรถน้ำมันนานไม่ชินเลยว่ะ
ใช่ตำรวจอยู่ทางในดีจีนะเพื่อนกูหลุดมาละใช่ไหมกูยก
เออ
แลนเขียวแลนเขียววนวนแถวแลนเขียวอยู่ ธนาคารใหญ่ธนาคารใหญ่ธนาคารใหญ่
กูก็รถตำรวจไปขับได้นะ
รถอะไร
อะไรรถอะไรรถอะไร
รถตีเจ็ดตี
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรถไม้พี่ก็ได้เดี๋ยวรถไม้พี่ก็ได้มึงขับมาแปะเดี๋ยวมึงเอามารถให้พี่ไม้พี่เดี๋ยวเก็บรถเก็บรถเก็บรถ
แลนเขียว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 คันไม่เปิดไฟคันไม่
เก็บไว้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 ก่อนเก็บไว้ก่อนกูกำลังมากูกำลังไปกูกำลังไปรอแป๊บ
มึงมึงหลุดมันยังมึงหลุดมันยัง
หลุดหลุดเฮ้ยตามอยู่ตามอยู่คันนึงตามอยู่คันนึง
ตรงไหนอีก
ไม่มึงรอก่อนก็ได้นะรอให้เพื่อนอะรอรถไว้เพื่อนก่อนก็ได้นะ
ตรงที่แต่งรถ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 
แจ็ค ขอเซรามิกดิแจ็ค
ได้แล้วนึงรอรอจบก่อน รอจบมึงรอไปกูไปอีกอาทิตย์หนึงอะ
ไม่ใช่โชว์การขับรถให้ผมดูเหรอ
ไม่ไม่รอบหลวเฉย กะละแมเดี๋ยวหล่อ
อะไรเนี่ยเพื่อนอะไรเนี่ยเอา
ธนาคารใหญ่นะตอนนี้ผมมีธนาคารใหญ่
รถยังอยู่ใช่ป่ะรถตำรวจอยู่ใช่ปะ
อยู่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 
เจ๊ก้ามโดนไล่เยอะมาก
ค่อยๆชนนะ
เอ้ยมึงไม่ค่อยชนมันก็ได้นะ
เอเล็กอยู่ตึกปูนให้นะ
มาดิมาดิมึงมาดิมึงก็มาสี่คนอื่นอ่ะ คุณใหญ่
มาหาผมหน่อยพี่อยู่ตึกปูนใหญ่ไอ้ลิกไล่ผม
แต่พี่หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดหมดหลุดหมดแล้วหลุดหมดแล้ว
ไอ้ลิกไอ้ลิกไล่ปั๊มอยู่ตึกปูนใหญ่นะ
มันมันกลับ
เดี๋ยวมึงไปเจอพี่ตรงไอ้เอ้ยเอ้ยขบวนมันเต็มเลยนะขบวนมันเต็มเลยนะในเมืองอ่ะ
มันน่าจะมาเยอะ
เลี่ยงไฟได้เลี่ยงนะ
เอ็ม จี เหลือง เอ็ม จี เหลืองอ่ะ เอ็ม จี เหลืองอ่ะใช่ปะ
ตอนนี้ขับรถหนีนะครับซิกแซกคือซักมากเลยนะครับผมผมเป็นตะลุมป่า
ไม่แบบมึงซ่อมก่อนซ่อมก่อน
มันมันบอกว่ามันเกาไทยคานก่อนเลย
เอากูเนี่ยไอ้สัตว์
เอ้ยมึงไปลงกลุ่มใหญ่ดิมึงไปลงกลุ่มใหญ่ดิที่เหลือไปลงกลุ่มใหญ่เลย
มึงอยู่ไหนล่ะ
หน้าตึกแดงหน้าตึกแดงหน้าตึกแดง
ตอนนี้จะห่อแล้วนะครับ ห่อแล้วนะครับ
โอ้เต็มเลยว่ะเห็นปะ อาจจะไม่ได้ห่อแล้วเนี่ยกัดดูหน้าเลย
อะไรนะพี่
เห็นปะมึงดูตรงกระดาษ
น้องคนละน้อยสัตว์เลยนะไม่อยาก
รีบรับไปรีบหนี
เอากดเคสเลยวะ
กดเลยกดเลย
ลงอยู่ได้หนีเลย
โอ้โหลืมเปิดโหลด map ลืมเปิดโหลด map ป่ะพี่
พี่แจ๊คสามร้อยห้าสิบโลมาแล้วใช่ไหมครับ
โอ้ใช่โฟมันกำลังจะถึงหน้าตึกแดงแล้ว
โอ้แม่งเยอะว่ะ
เอ้ยเอ็งกับรถตำรวจไปน้อง
พี่อยู่อยู่เขื่อนพี่อยู่เขื่อนเขื่อน
เจอนะได้พี่เดี๋ยวรวม
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ขึ้นรถ
เพื่อนโดนนะเพื่อนโดนนะเพื่อนโดนนะ
เรียนหลุดนะ
เพื่อนโดน
เลยมันเยอะมาก
ออกนะที่เหลือออกนะที่เหลือออกนะโดนน้อยๆนะโดนน้อยๆนะ
โดนคนเดียว
วันนี้เราไม่ต้องลงไปนะไม่เชื่อ
ผมไปหาม
าก
ลืมเปิดโหลด map map ไม่โหลดพี่ชาย
หาตัวรูปมันอย่างเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลองกูแบบพี่โทรคุม
อย่าแคสก็พอ
กลางหมดเลยพี่แจ๊ค
แม่งกูอยากอยู่ตลาดกลางเยอะนะเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอ
เล่นโดนนะเล่นโดนนะเล่นโดนไปแล้ว
เอ้ยแล้วในบอลหายไปไหนหมดอ่ะไปไหนกันหมดอ่ะในบอล
นะครับผมขอซ่อมแป๊บนึงนะพี่ลงซ่อมแป๊บ
ไอ้ยมึงมาคาสิโนได้ปะเอ้ยหรือว่าจะสับรถกับพี่สับรถกับพี่ได้
พี่ให้ผมเนียนไปกับมันไหมพี่เพราะว่าผม
ได้ได้เอ้ยมึงอยู่ไหนพี่อยู่เขื่อนอ่ะอยู่ไหนละ
อยู่ตรงเขาเขื่อนนะพี่จะผมลงไปเขื่อน
เออมาลงปั๊มก็ได้ลงมาลงปั๊มก็ได้
ตอนปั๊มไหนนะพี่ผมเพิ่งขึ้นรถ
ไม่ไม่มึงสั่งรวมเลยอันนี้กูอุ้มไอ้นี่อยู่เคสนึงอยู่
อ๋ออุ้มอยู่เออตอนนี้อยู่เออมันอยู่ในเมืองใช่ปะมึงมาตรงนี้จะได้ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยว
มายังไอ้ไอ้มีมีรถตำรวจนะ
ปั๊มหัวใจใช่ไหมปั๊มหัวใจ
เนี่ยเนี่ยพี่อยู่เนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะมองมอง
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
วันนี้เราหลีกเลี่ยง
เพื่อนในรถตำรวจเหรอ
มึงมานั่งข้างพี่เลยมึงนั่งข้างพี่ก็ได้มึงนั่งข้างพี่ก็ได้เดี๋ยว
ในเมืองมึงมาเออไอ้นี่ได้ไอ้
ไอ้ตลอดลากผมเหรอ
พยายามหนีมาให้ได้มาแลบมาแลบไอ้ดีจีมารวมก่อนเดี๋ยวเราจะเคลื่อนเคลื่อนไปหาตัวหลุดมันเราจะไม่ชนกลุ่มใหญ่แลบดีจีแลบดีจี ลานกิจอ่ะตรงลานกิจอ่ะ
กูเกมปะ
หรอพี่ผมไอ้นี่ผมมาแล้วคุณเจอมันแล้วว่าไง
ได้ยัง
สับรถกูปะเอารถตำรวจไปขับปะ
ผมว่าผมมั่นใจคันนี้ว่ะ
เออได้
ได้อยู่พี่
โอเคโอเค
ไม่ไม่ไม่
เข้ามือเลยใช่ปะเข้ามือเลยใช่ปะ
ไปอยู่พี่ไปอยู่
เมืองนอกเมืองนอกชิวๆไข่อุ้มในเมืองใช่ไหม
กลุ่มใหญ่มันอยู่หน้ากระดาษกลางนะ
ไม่เป็นไรมาแบบดีจีเลย
ไม่ไม่เอารถมา
เออน้องมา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  มารวมกันเราจะไม่ชนกับมันนะ
อยู่ขอบีจีอ่ะ
คนบนรถแล้วก็ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
พี่ตอนนี้มันกำลังเคลื่อนไปตรงอันนี้นะตรงอะไรอ่าสะพานปลาสะพานปลาสะพานปลาตอนนี้สะพานปลาแล้ว
ผมมาไล่กูอ่ะโรงพยาบาลในเมือง
เออ
พี่โทส่งส่งโลให้ดิหน่อย
ลุงนะตอนนั้นอยู่
แต่พี่ผสมกับเพื่อนก็ได้นะพี่กลุ่มใหญ่ก็ได้
ได้ได้ครับ
ตอนนี้อุ้มแจ็คอุ้มอยู่ปะ
อุ้มอยู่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 
สุดวะ
ได้สามเคสสามเคสสามเคส
ปั๊ม
แยกแยกก่อนแยกก่อน
อะไรพวกมันมาแลบเหรอ
ใช่ใช่มาแบบแยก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 
มาทำพี่อะไรอะ
มึงมึงเอาตัวรอดดิมึงเอาตัวรอดดิใครแม่งลากมาว่าเอาตัวรอดก่อนออกออกให้หมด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 
เฮ้ยมึงออกเขาได้นะมึงออกเขามึงรอดได้ง่ายสุดนะออกเขาอะ
มึงขึ้นเขาไปเลยเอาตัวรอดก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวมึงสั่งรถอีกทีนึง
ไปนะ
ใครจะไม่รอดบอกนะเว้ย
กดเคสไปแล้วนะ
ผมว่าไปนอกเมืองเลยไหม
กดตัวไหนบอก
ออกนอกเมืองเลยมึงมึง
กดแล้วนะกดเมื่อกี้เนี่ย
เอา รอดจากลานกินกันตอนเนี้ยไม่ไงอ่ะไอ้เหี้ยใครสร้างมาเนี่ย หลุดบอกเลยไม่ใช่หายไปเฉยๆนะไอ้หวังรอดยังน้องไอ้ไอ้หวังรอดยัง
พี่ไม่รอดไม่รอดรถติด
โดนใช่ไหม
กำลัง
สวย
อะไรอะไรอะไรชิวๆ
ที่เดี๋ยวมึงออกมานอกเมืองเองออกมานอกเมืองดิ
ช่วยนะเดี๋ยวมันมีคนมันมีตามมาอีกนะ
โดนอีกปะ
พี่ให้ผมออกเลยไหมหรือว่าให้ผมไปตาม
ออกเลยออกเลยออกเลย
อ้าวดิสไม่ได้ไปเหรอ
อยู่พี่ผมตามอยู่นะ
ดิสไม่ได้ไปธุระเหรอ
ครับยัง
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าพี่ที่น้องลาไปอ่ะ
อ๋อ
มันเยอะเพราะว่าไอ้ไอ้ลักกี้มึงประเมินนี่มัน
เยอะเยอะไอสัตว์เยอะเยอะเชื่อกู
ตอนอยู่อยู่ตลาดกลาง
ไม่ฟังกูนะวันนี้ถ้ากูถ้ากูไม่สั่งให้มึงไปไฟมึงไม่ต้องไปไฟนะฟังกูอย่างเดียวพอ
เอ้ยดีวิชานินจาอาการเอาตัวรอดมึงเป็นไหนนะเว้ยไปก่อนละ
เยอะเยอะมาก
กูจะไม่พามึงประมาทแล้วมากูพามึงกูพามึงโยนให้มันสองวันแล้วไอ้เหี้ยมันยังได้แค่นี้เองไอ้สัตว์
ลองลอง safe safe หน่อยไปเมืองบนเลยนะทุกคน
ถ้าดูหลังเด้อเด้อ
วิลลี่อยู่ไหมวิลลี่
ไม่อยู่ไม่อยู่
ผมก็เสียวเลยพี่เลยแม่ง
รวมไอ้นี่ไหมโคตัดไม้ไหมไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรอ่ะไอ้บ้านตัดไม้บ้านลงตัดไม้
ไอพี่ก็จะไปรวมทะเลอะน้องทะเลข้างหลังเมืองบนเห็นปะมันไม่น่ารู้อ่ะมันไม่ค่อยมีใครไปเช็คด้วยตัดไม้เผื่อมันขับปุ๊บมามันมันเจอทำไงน้อง
แต่มันเช็คเลยวันนี้พี่
ใช่ไปริมริมเลยอ่ะริมเลหลังหลังเมืองบนอ่ะ
ไม่ไม่ให้ลักกี้บอกก็ได้นะเวลาเนี่ยเพราะแฝงตัวอยู่ใช่ไหม
เออลักกี้แฝงตัวอยู่เหรอ
ไอ้ลิกมันอุ้มแล้วนะพี่มันห่อแล้วห่อแล้ว
ดีละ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 เดี๋ยวกูโอเคเดี๋ยวกูรถตำรวจไปอุ้มมันเอ้ยไปไล่มัน
พี่พี่ยังมีตำรวจทะเลทราย
เอ้ยลงลงไปซื้อกล่องทอดพี่เลยพี่วนกลับมา
ได้ได้ครับพี่
แม่งแม่งเมื่อกี้เห็นภาพเลยตอนมันลุมพี่เยเลนนึกว่าปลาสวายอ่ะโดนปลาสวายไอ้เหี้ยแม่งโคตรเยอะเลยโบใครไม่ได้บงบนอ่ะ
อ้าว
หลอดไม่หมดแล้วแบบใคร
โดนปั๊มเบิร์ดเลยเหรอ
แต่พี่พี่เถอะ
ต้องมาเดี๋ยวพี่ต้องมาเดี๋ยว
เอ้ยเมืองบนเมืองบนเมืองบน
พี่หรอใช่ใช่ตรงที่ผมส่งไปปะ
พี่เฟรมเนี่ย ก็หลุดคนหนึ่งนะ
โอ้
ไปกี่แพ็ค
พวกคุยอะไรเนี่ย
อันนี้ใครเกมไม่ใช่พวกเราใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยมันมันไม่เห็นมันไม่เห็นพี่แจ็คซ่อมเลย
ไม่เห็นใช่ปะไม่มีกล่องเนาะ
พี่แจ็คอุ้มอยู่แล้วพี่
ไอ้ตรงมีปะอุ้มอยู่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 มีลักกี้เอ้ยมีไอ้ไอ้เจก้าคนหนึ่งอะมันไม่เห็นเราใช่ปะ
ที่หลุดใช่ไหมพี่
มีกล่องมาในตัวมึงอะ
ไม่มีเลยเอาไว้ในรถหมดเลย
อันนี้เพื่อนเราปะไม่ดีไม่ต้องตามพี่มาดีในเมืองบนเลย
เพื่อนเพื่อนเราโดนคนหนึ่งนะน่าจะแต่ว่าไม่โดนอะไรนะมันไม่ทำอะไรผิดอะ
น่าช่วยอุ้มเปล่า
ไม่
ไม่มันยังไม่ขึ้นรถเลยมันยังวิ่งอยู่บนพื้นอยู่เลยไม่น่าโดนจับนะ
อะไรแล้วเราส่งโรยเพื่อนหน่อยอ่ะใครอยากได้โลสักทักหารันอ่ะ ไปที่ที่กับรันอยู่อ่ะ
ผมยังไม่ได้กดเคสเลยนะ ตอนนั้น
เออไม่ได้กดไม่ได้กด
น่าจะมาเห็นผมเมื่อกี้ ไอ้ข้างหลังคันหนึ่งพี่
ใช่เหรอ
ใช่ข้างหลังตามมาคันหนึ่ง
ใครใครจะเอาโลทักหารันนะแล้วไปรวมตรงนั้นไว้ เหมือนเคอร์ฟิวหน้าคุกกับพี่เมื่อกี้
แต่เราไม่ต้องช่วยผมหรอกไปเลย
โอเคจบแล้วจบแล้ว
เอาปะผมเอาหมดเชื่อปะว่าผมเอาหมดตรงเนี้ยผมเอาหมดเชื่อไหมว่าผมเอาหมด เพียกัน ไอหมอหมอหมอเกินไปนะอันนี้เกินไปนะหมอนี่เกินไปนะอันนี้รู้หรือเปล่าว่ามันเกินไปอ่ะ หมอเฮียอะไรมีตำรวจกระบอกตำรวจเนี่ยเอ้ยบ้า
แล้วหมอตอน นี่ใครอุ้มอ่ะ อะไรอันเนี้ย
แจ็คกี้แจ็คกี้นี่ใคร
แจ็คพูด
ใช่ปะ
กี้สิอุ้มไหม ฮัลโหลครับโอเค
โอ้ยกูว่าแล้วแม่ง
อะไร
กูว่าแล้วมันต้องมีโค้ดไม่เป็นไรน้องชายพี่ขอโทษ พี่ขอโทษได้ไหมตอบได้ไหม ได้หรือไม่
เขาก็ใส่อุ้มไปเลยอุ้มไปเลย
คือมันยกเลิกไม่ได้ไงพี่พยายามกดอะไรอ่ะทำไมเจก้ามโดนจับอ่ะ คือมันกดยกเลิกเครื่องไม่ได้ไง แล้วไม่คิดว่ามันจะกดเคสแถวนี้ไงสัตว์ ติดเล่นอยู่แล้วครับทำไมเล่นเกมทำไมจะต้องเครียดเอออย่าไปเครียดเล่นเกมน้องอย่าไปเครียดเยอะ อย่าไปเครียดเยอะน้องเล่นเกมอ่ะเอออย่าให้เกมเล่นเราเว้ย ใช่ปะล่ะ เฮียเล่นเกมน้อง
เนี่ยขโมยรถคู่เหรอ
เล่นเกมเว้ย
เอ้าเขานั่งด้วยกันไม่ใช่เหรอ
อะไรครับอุ้มศพครับมาคดีอะไรเนี่ย
สองแสนสามสิบนาทีขโมยรถนะ เดียวคนนะชุบ
อีกคนนึงเป็นห่อนับด้วยเหรอครับ
ตลอดผมผมโดนห่อครับ
ผมห่อผิด
พี่แจ็คห่อผมเหรอ
ผมห่อผิด แล้วเขาขอ
เอาพี่ห่อผมทำไมอ่ะ
แล้วเขาไม่ได้ขอพูดมาด้วย
ใส่ไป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 
เอาแล้วผมไม่รู้เรื่องผมโดนผมโดนจับ
ไม่ ไม่ไม่คือคนอุ้มมันไม่เกี่ยวนี่ผมขับคนเดียวนี่เขาเป็นศพเขาไม่สามารถปฏิบัติอะไรได้แล้วนี่
ใช่ครับจับเขาคนเดียวเลยครับ
ใช่
โดนเนี่ย
อีธานเขาเขาห่อกันเองที่จับเป็นช่วยเหลือ
รับมอบผมเลยแค่นั้นแหละ ผมคนเดียวผมคนเดียว
จับจับเขาด้วยครับผมผมไม่เกี่ยวครับปลดหน่อยครับ
แล้วเราไปจับเขาทำไมครับ
ปล่อยไปเขาเลยปล่อยเขาเลย
สวยคมนะ
พี่จู
ถือว่าคมนะอันนี้
พี่จูครับ
อันนี้ถือว่าคมนะ
สามแสนสามสิบ
สามแสนอะไรครับสองแสน
อ๋อสองแสน
โอ้ยไม่ค่อยหิวนะครับดูแบบ ยังไงเนี่ย
อันนี้เขาขโมยรถตำรวจเหรอ
ใช่ผมขโมยรถเองอะ
สองแสนแล้วก็บวก
ก็ชุบหน่อยครับชุบหน่อยมันช้าแล้วเนี่ยมันช้าแล้วเนี่ย
สองแสนนะ
สองแสนสามหมื่น
สองแสนแล้วก็สามสิบนาทีเขาบอกเงี้ย ไม่ต้องล็อกก็ได้ครับแหม ส่งตัวเลยผมไม่หนีอยู่แล้วประตูก็ล็อกจะหนี
นี่เดี๋ยวพี่ใส่บินเองมาเดี๋ยวพี่ใส่
พี่ใส่เลยใส่เลย
ปลดปลดมือหน่อยครับปลดมือหน่อยปลดมือหน่อย ผมไม่หนีอยู่แล้วตำรวจ ปลดมือหน่อยครับ
สัก
ไม่ผมจะเข้าคุกแล้วผมมันคว้าอาวุธไม่ได้เนี่ย โดนในคุกเนี่ยทำไงเนี่ย มันไม่หลุดครับ
เข้าคุกมันหลุดครับ
อย่าเถียงดิครับผมเป็นแก๊งนะคุณเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ย
โทษดีน้อง
โอ้
มาแล้ว
ทำไรแจ็ค
วาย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 
แจ็คทำไรแจ็คไอ้แจ็คทำไร ล้นล้นเร็ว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  ทำไร โอ้ยเจ็บจังเลยตีกูไม่โดนกูล่วงเองไอ้ควาย โง่เหี้ย ควายรู้มือสัตว์รู้มือไอ้กระจอกฉันต่ำไอ้แจ็คฉันต่ำไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหนุ่ม
เฮ้ยมีคนมีคน
มีคนมีคนมึงเอามาดิเอามา มึงเอามันไป มึงเอามันไปมึงเอามันส่งเพื่อนหรือกูลอยคนนึงไป
ได้
เอามันไปเอามันไป
คนก่อนดิหิวหิวเนี่ยหิวเนี่ยกลัวไทยคานนี่แหละกลัวไทยคานล่อมาเลยแหละ
เอาออกทีเดียวเลยเอาออกทีเดียวเลย
เอาออกทีเดียวได้ กลัวไทยคานอุ้มมันเลยแหละ
ไอ้ครวย
มึงรอไปเถอะเอาง่ายๆมึงรอไปเถอะ
ไอ้ครวย
อยู่ในคุกพี่อยู่ในคุกอยู่ในคุก
ไม่ฟังกูนะใครที่จะมาเอาศพบอกออกไปหา
ไม่ถ้าเอาแล้วมึงต้องไปเลยนะ
ไม่มันเห็นไอ้นี่เปล่าหน้าสอนอเปล่าอย่าไปจับผิดเลยน้อง
กูไม่เคยซื้อหมู
อ๋อตรงบนภูเขาอ่ะตรงบนภูเขาอะไรตรงเนี้ย
ไม่เคยซื้อไงหมูอ่ะไอ้เหี้ยอะไรอะ
เช็คเดียวไหมเนี่ยเช็คเดียวไหมเนี่ย
แต่ไม่ได้ไปแล้วซื้อหมูแบบไปเต้กูตรงอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่ามันก็อยู่ตรงนี้เยอะอยู่นะ
มึงดูมึงดูกู
มันจะล่อเราในคุกต่อ
เฮ้ยหลายวนนะหลายที่จังอะ
ไปน้อง
เออให้มันเล่นอย่างเงี้ยแหละให้มันเล่นลำบากลำบากมากไอ้เหี้ยให้มันเล่นลำบากลำบากมากไอ้สัตว์
จับมึงมึงจับพวงมาลัยไปเดี๋ยวไอ้เต้เข้าเกียร์
ได้
เข้าแล้วเข้าแล้ว
พวกกูลำบากมาตั้งแต่วันแรกไอ้เหี้ย
น้องเปลี่ยนแล้วก็ไปดิเปลี่ยนแล้วก็ไปไง
อ๋อ เออสวยสวย
พอมึงบอกเปลี่ยนแล้วไป
ตั้งอย่างนี้มันต้องคุยกันเลย
เออต้องคุยกันดิ
ไปไปไปซื้อหมูไป
อยู่ไหนอะไม่ mark อะไม่ mark
มาไปแล้วใครเอามาออกอ่ะ
ไม่มีใครเอาออกหรอก